สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับมาพบกันในคลิปที่สอง นะครับคลิปที่สองนี้จะพาพี่น้องนั้น มาดูนกนะครับซึ่งเป็นนก ป่าภูเขานะครับอำเภอเชียงคาน นะครับจังหวัดเลย นะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับนกของคุณพ่อสา นะครับท่านบอกว่านกต่อท่านมีอยู่ประมาณ ห้าตัวว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็นกฝึกอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ทราบว่า จะมีเยอะขนาดไหนนะครับเอา นะครับตอนนี้คุณพ่อไปเอานกต่อมาให้ดูอยู่นะครับ แล้วก็ดูลายดูอะไรนกป่าภูเขาทางนี้ นะครับโอ้นี่มาแล้วครับ นะครับ เอาภาษาผมสวัสดีครับในคลิปที่สองครับพ่อ อันนี้เป็นนกต่อ
นกต่อโอ้ตัวนี้เก่ง
โอ้ตัวนี้เก่งที่สุดแล้วในค่าย นะครับผม อ่ามาฟังเสียงหน่อยครับพี่น้องครับ อ่า นะ อืม ครับก็ มีร่องรอยนะครับเป็นธรรมดานะครับ <laughs> นกต่อเนาะ เราจะให้มันสวยมันก็ไม่สวยแหละครับนกอ่ะบางทีมันหาง
แต่เข้าพะเนียดไม่ดิ้นเนี่ยนะ
หางหักบ้างชนบ้างอะไรนะพ่อ
เข้าพะเนียดไม่ดิ้นนั่งเฉย
เขาเนี่ยไม่ดิ้นเนาะหางไม่หักใช่ไหม
ไม่หัก
แต่ว่าขนหัวชี้นี่เพราะว่า
อยู่กรงแล้วอยากดิ้นเนี่ย
อ๋อดิ้นที่กรงแต่เข้าไปเนี่ยไม่ดิ้น นะครับอันนี้
นี่ก็ต่อ
นกต่อเหมือนกันอายุเท่าไหร่แล้วพ่อนี่เอาถามตัวนี้ก่อนเลยนี่อย่างน้อยก็
โอ้ได้ หกปีแล้ว
หกปีแล้วใช่ไหมครับโอ้สามปีคืออยู่ในกรงอยู่แล้ว นะครับผมก็ตอนนี้หกปีแล้วนะครับตัวนี้แหละพ่อ
ตัวนี้ได้หกห้าปี
โอ้ห้าปีนะครับไม่ต้องห่วงคือสามปีขึ้นแน่นอน นะครับ โอ้โหอันนี้นกป่าภูเขา
ภูเขาหมด
อันนี้ต่อได้กับมือไหมพ่อ
ต่อกับมือหมดอยู่เนี่ย
อืม
ต่อกับมือทุกตัว
ครับ อืมนี่นี่ฟังเสียงกับเจ้าแล้ว อืม นี่เสียงเล็กนะครับ
แต่ตัวนู้นอยู่บ้านไม่เท่าไหร่ถ้าเขาเข้าป่านี่โอ้นกป่าเข้าหามันนี่ตายทุกตัว
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนกต่อตัวหลักเนี่ยครับ อืม
คันลมดีตัวเนี้ย
พอพ่อเขาชมอีกนะว่าหลายๆตัวห้าตัวนะว่าเนาะ <laughs> มาแล้วก็คุ้มนะครับพี่น้องมันไม่ได้มาบ่อยนะครับผมไกลเหมือนกันนะครับมึงเลย นะครับเอาดูตัวนะครับของ นกของคุณพ่อครับที่เป็นถือว่าท่านบอกว่าเด็ดสุดแล้วตัวเนี้ยนะครับนกเข้า ออกยากไว้อย่างนั้นนะครับ ดูลายเอาละครับพี่น้องครับผมก็จะไม่พูดมากนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีสูตรผมสูตรเดียวนะครับมันมีหลายสูตรนะครับ พูดไปก็จะว่าสูตรผมดีนะครับไม่ใช่นะครับผมมันมีหลายสูตรที่จะใช้ในการดู นะครับแต่ละสูตรก็แตกต่างกันไป นะครับ นะครับ ไม่ธรรมดาครับนกมันได้อายุแล้วนะครับพี่น้องครับ มันสู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะครับนก
ตัวนี้ปีแล้วได้ห้าตัวตัวเนี้ย
อืม
หัดต่อปีแล้วได้ห้าตัว
ครับ อ่าตัวนี้จะดิ้นนิดหนึ่งใช่ไหมพ่อจะติดเปรียว โอ้ดิ้นมาเหนื่อยพ่ออ่า เล่นนอนกลางปีกในกรงเลยครับผม อ่า โอ้ตัวนี้นกแดง นะครับ อืม ตัวนี้อายุเท่าไหร่พ่อกรงเนี่ย
นี่ได้สามปีกว่า
สามปีอ๋อแสดงว่าเพิ่งเพิ่งเล่น
เพิ่งเล่นเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
และได้สี่ตัวปีที่แล้วนะ
เอาละครับป่าแตกแล้วครับทีนี้พี่น้อง
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ต่อได้ได้สองปีไปเนี่ย
ครับ อ๋อสองปีกว่าๆตรงกรงนู้น
อืม
อืมครับ ดูครับ ตัวตัวนี้เหมือนผมฟังไม่ชัดชัดนะครับพี่น้องครับเหมือนมีครูอ่างเราเมื่อกี้ ผมฟังตัวนู้นอยู่ มันมีอ่างหนึ่งคำแล้วครับเมื่อกี้นี่เราต้องกลับไปย้อนดู อ่า อืม โอ้โห นกเยอะนกเยอะพี่น้องครับนกเยอะมาก นะครับนกอายุดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอ่าพร้อมพร้อมฝึกอ่ะ สองปีมันก็ฝึกได้แล้วครับนกอ่ะอ่าแต่ว่าคุณพ่อเอาความชัวร์ นะครับเอาความชัวร์อะไรของมัน ตัวนี้ก็เหมือนจะคูนะครับ <laughs> เนี่ย อืม ตัวนี้ก็เสียงเพราะเหมือนกัน ครับก็ถือว่าราคาไม่ ราคาไม่แรงนะพี่น้องครับนกใหม่ อายุมันได้แล้วครับ อืมโอ้โหฝั่งนู้นอีกครับ ตัวนี้เสียงกลางนวลเลยครับ อือหือ
ตัวนี้ก็เนี่ยพร้อมฝึกหมดแล้วเนี่ย
ครับ
อายุดี
พ่อแขวนตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
เออข้างๆกันเนี่ย อืม อืม
ถ้านกไม่ไม่ได้อายุมันจะดิ้นตายมันเนี้ย
ใช่ครับ
<laughs>
อืม อืม อ่าตัวนี้เป็นนกกี่กุกพ่อ
กุกกุกเดียว
นกหนึ่งกุกตัวนี้ก็
กุกเดียวหมด
หนึ่งกุก อ่าตัวได้เฉลยกี่ตัวแล้วยังพ่อหรือหรือหรือ
ยังยังไม่เคยได้ยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้ออก
ยัง
ตัวนี้แหละครับ
อันนี้เคยเข้าพเนียดแล้วคันอยู่แต่ไม่ได้นกอยู่
อ๋อ
ตัวนี้เข้าแล้ว
ตัวนี้เข้าแล้ว
แต่ปีแล้วไปต่อได้สองหุ่น
อ๋อออกสองแค่สองครั้ง
สองครั้ง
ยังไม่คือยังไม่มีเฉลย
ยังไม่มีเฉลยเอาไปฝึกหัด
ครับผม อืมครับเอาดูตัวนี้ก่อนนะครับ
ผูกเอานกน้อยผูกขาวนี่ดิ
โอ้มีมีอ่าขึ้นชั้นด้วยเอ้ยขึ้นนั่นด้วยใช่ไหมครับ
หัด
โอ้หนึ่งตัว
ผูกขาไว้ส่งตัว
อืมผูกขาไปสองตัวเป็นนกเป็นนกป่าร้อยใช่ไหมพ่อ
นกป่าร้อย
อ่าลองดูอ๋อ ครับผมอันนี้
เป็นคอยังไม่ทันขึ้นนั่นนะ
อ่า ตัวนี้คารมไหมพ่อนกตัวนี้
อืมคารมทุกตัว
มีคารมทุกตัว
อืม
นะครับ ตัวนี้อายุประมาณ
อายุกงมันสองปีกว่า
อ๋อสองปีกว่าก็เลยลองเอาออกดู
ทีแรกไอ้ตัวเก่งนั้นไปต่อไม่โดดโดดอยู่หักโดดพอเหยียบพเนียดแล้วเตะขึ้นรถเนี่ยสี่ห้าหน โมตีตีอยู่แต่บ่ติดมัน แล้วบัดนี้เอาตัวที่นกต่อขายไปแล้วเอามาแต่สุพรรณแล้วมัน ไม่ค่อยคูตัวนั้นน่ะ
อืม
ตัวนี้มันคูเยอะ โดดเลยอ่ะ มันฟักไข่อยู่เด็ก
ครับ
ตัวเนี้ย
อืมครับอ่า อันนี้อีกหนึ่งตัวอันนี้อะไรพ่อนี่ทำไม
นี่ก็เริ่มจะฝึกได้แล้วแหละ
เริ่มแล้วใช่ไหมครับอืมหือ อ่า อันนี้ก็ภูเขานะครับ
นกอายุดีสักตัวเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่นกใหม่เนี่ย
อืม
อันนี้ได้มาจากป่าป่าป่าผาเบ้น สองกุ๊กตัวเนี้ย
อืม ครับ อันนี้สองกุก
นกประมาณห้าเดือน
ครับนกห้าเดือนอู้อีกยาวนะพ่อเนาะ <laughs> กว่าจะได้เล่นนะครับ
แต่มันขันเพราะ
อื
คารมดีในป่าเนาะ
ม ครับ อืม ครับโอ้โห อันนี้คือที่ว่าห้าตัวใช่ไหมพ่อรวมพวกนี้ด้วยอ่าตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง โอ้โห มีตัวหนึ่งที่ผมมีมีคู่อ่างด้วยไหมพ่อตัวหนึ่งใช่ไหม
มีตัวหนึ่งนะห่างคุณนี่
ตัวนี้อ่างไหมพ่อตัวเนี้ย
ไม่อ่าง
ไม่อ่างเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับหนึ่งสองสาม
ตัวนั้นอ้างความหนึ่งตัวนึง แต่ตัวนี้อ้างสองความ
อ่าครับ
ตัวนี้หน้าเต็มก็ไกลอยากเข้าพเนียดเนี่ย
ไอตัวอันนั้นละพ่อกง
เออนั่นก็เลือนั่นสองก๊ก เริ่มแล้วแหละ
เออเริ่มแล้วนะครับมีคารมสองกุกเต็มหรือสองกุกห้อยพ่อ
ห้อยส่วนมากสองก๊กห้อย
อ๋อ สองกุกห้อย
ผู้อ้างมีแต่ตัวนี้
นะครับ หืม
ผู้อ้างแล้วเนี่ย
อ๋อคู่อ่างตัวนี้ ครับ อืม ครับ โอ้โหครับพี่น้องครับนก เมืองเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมอ่า ใช้ได้เลย ตัวนี้สองกุกห้อย
สองค่อย
นะครับเข้าพะเนียดหรือยังพ่อ
ยัง
ยังนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงเพราะครับพี่น้องครับ เสียงกลาง เอาละนะครับ ก็เบื้องต้น ก็ดูได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เนาะ สวยๆนี่คือนกหลักของคุณพ่อนะครับที่ ถือว่าเป็นนกทีเด็ดของค่ายแล้วอายุก็เยอะกว่าเพื่อนนะครับ อ่าโอ้คู่นี้ครับสู้กัน นัวนัวเนียกัน นะครับผมมีสนใจอยู่สองตัวนะครับพี่น้องครับ อ่า
แต่ตัวนี้เสียงใหญ่นางคันนะ
ผมเห็นนะ อืมครับครับครับ
ตัวดินเนี่ยตัวนี้
เอาละขอคุณพ่อก็พอแบ่งอยู่เนาะพ่อเนาะแบ่งได้เนาะ ครับผมก็ ชอบทั้งแต่ว่านกต่อเก็บไว้
อืม
นกตัวหลักไอ้กรงเขียวนะ เนาะ
นี่นะกองนั้น
อ่าก็คงจะไม่เอาอะครับ แต่ว่าพูดง่ายๆว่าถ้านกอายุอย่างเงี้ยก็คือพูดง่ายๆว่า เล่นได้แน่นอนนะครับนกสามปีไม่ต้องห่วงครับ
แน่นอน อืม
สองปีเต็มมันก็เล่นได้แล้วนกอ่ะ
ถ้าไม่งั้นมันก็ดิ้นตายแล้วมาถ่ายเสียคนแปลกหน้ามันจะดิ้นตรงเนี้ย
ครับผม ครับผมครับผม
นกนะ
ครับผมเอาละพี่น้องครับสำหรับคลิปที่สองนี้นะครับก็ถือว่ามาชมโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนมากพูดง่ายๆว่าว่านกตีนภูเขาหรือบนภูเขาทั้งนั้นเลย
ภูเข้าแน่นอนนะอันนี้นะ
ครับภูเขาแน่นอนนะครับแถวนี้ นะครับยังไงเดี๋ยว ผมว่าต้องมีคลิปสามแน่นอนนะครับคลิปสามก็คือ
อืม
จะขอแบ่งนก
อืม
นะครับขอแบ่งนกคุณพ่อนะครับพ่อแบ่งอยู่เนาะพ่อเนาะครับผมเอาละพี่น้องครับเอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามช่องกฤษดาแบ่งนกเขาวันนี้จะได้นกภูเขา ไปกี่ตัวนะครับเดี๋ยวรอชมครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลของใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อสาในคลิปที่สองไปก่อนครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ